เอ้าเพื่อนถ้าแกไม่ทำฉันไม่ช่วยทำแล้วนะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกขอโทษพอดีฉันกำลังนั่งคิดอะไรอยู่อะ ว่าแต่แกช่วยคิดหน่อยดิ
คิดอะไรวะ
ฉันเพิ่งรับเสื้อเปล่าเนื้อดีในราคาหกสิบบาทเนี่ยแต่ฉันกำลังคิดอยู่ว่าฉันจะขายเท่าไหร่ดีอะแก
อ่า เอ้าแล้วแกมาถามฉันได้ไงแล้วปกติคิดราคาขายของยังไงอะ
นี่ แกรู้แล้วว่าอย่าบอกใครนะ
อะไรวะเพื่อน
เหล็กไหล
เหล็กไหล เฮ้ยของอย่างนี้หามานานแล้วเหล็กไหล
ถ้าเหล็กไหลบอกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบฉันก็ขายหนึ่งร้อยแปดสิบแต่ถ้าเขาบอกสองร้อยแปดสิบฉันก็ขายสองร้อยแปดสิบเป็นไง
โอ้โห อัจฉริยะเฮ้ย อย่างนี้ไม่ได้ดิถ้าเกิดแกขายอย่างนี้ ก็เจ๊งดิวะ
เราต้องทำไงอะ
จริงๆแล้วมันก็มีวิธีที่ดีกว่าเหล็กไหลอยู่นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ครับเราจะมาชวนคุยกันว่า แล้วจะตั้งราคาสินค้าอย่างไรให้โดนใจและไม่ขาดทุนครับ การตั้งราคาสินค้าครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะสะท้อนในเรื่องของคุณค่าสินค้าของเรา รวมถึงความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจเราด้วย และสุดท้ายนะครับจะสะท้อนกลับมาที่กำไรที่ธุรกิจเราจะได้รับนะครับ โดยพื้นฐานแล้วการตั้งราคานะครับเราอาจจะคำนวณง่ายๆนะครับ โดยการนำต้นทุนของสินค้านะครับมาเป็นตัวตั้งต้นนะครับ บวกกับกำไรที่เราต้องการนะครับก็จะได้กับราคาขายที่เราควรจะตั้งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีต้นทุนสินค้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาท และเราอยากจะได้กำไรประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือในที่นี้เนี่ยจะเท่ากับประมาณ ยี่สิบ บาท เราก็แค่เอา หนึ่งร้อย บวกกับ ยี่สิบ นะครับ ก็จะได้ราคาที่เราควรจะขายก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ฟังเหมือนง่ายนะครับ แต่ความยากมันอยู่ที่ต้นทุนของเราเนี่ยแหละครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง การขายออนไลน์ครับ แน่นอนครับว่าต้นทุนหลักๆของเราก็คือเรื่องของตัวสินค้านะครับ เราอาจจะมีค่ากล่องค่ากระดาษนะครับ ค่าอุปกรณ์การแพ็คของต่างๆ รวมถึงค่าขนส่งนะครับ แล้วก็ค่าการยิงแอดโฆษณาต่างๆ ซึ่งเชื่อว่าผู้ประกอบการหลายๆท่านนะครับ ก็คงจะเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมารวมเป็นต้นทุนไว้เรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่หลายคนอาจจะไม่ได้คิดและคำนึงถึงนะครับ ก็คือเรื่องของต้นทุนแฝงต่างๆ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราอาจจะเริ่มทำธุรกิจของเรานะครับ เล็กๆนะครับ โดยทำคนเดียว อาจจะมีพี่ชายมาช่วยแพ็คของบ้าง อาจจะมีน้องสาวมาช่วยส่งของบ้าง แล้วเราอาจจะใช้พื้นที่ในบ้านของเราเนี่ยเป็นคลังสินค้าไว้เก็บสินค้าของเรานะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับถือว่าเป็นต้นทุนแฝงที่หากเราทำธุรกิจและเติบโตไปนะครับ เราคงไม่ได้ทำเองทั้งหมด เราก็จะต้องเตรียมในเรื่องค่าใช้จ่ายเหล่านี้เอามารวมเป็นต้นทุนของเราด้วย ต้นทุนแฝงเหล่านี้นะครับที่เราควรจะนำมาคิดด้วยนะครับ ได้แก่พวกเรื่องของการค่าแพ็คของค่าเช่าต่างๆ รวมถึงค่าเดินทางนะครับ ทั้งไปส่งของนะครับ ทั้งไปสำรวจตลาด รวมถึงอาจจะมีค่าสินค้าถูกตีคืนนะครับ แล้วก็ค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตต่างๆ หลายสิ่งเหล่านี้นะครับคือต้นทุนทั้งสิ้น ซึ่งเราอาจจะประมาณการคร่าวๆโดยรวมในแต่ละเดือนนะครับ แล้วก็นำมาหารเฉลี่ยกับจำนวนสินค้าที่เราคาดว่าจะขายได้นะครับ ก็จะทำให้เรา ได้ต้นทุนต่อหน่วยเพิ่มขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างครับ ถ้าหากเราคิดรวมๆนะครับว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้นะครับมีอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท และเราคาดว่าเราน่าจะขายสินค้าได้เดือนละ หนึ่งพัน ชิ้นนะครับ เราก็นำ หนึ่งหมื่น บาทมาตั้งนะครับ แล้วก็หารกับจำนวน หนึ่งพัน ชิ้น ก็จะได้ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณชิ้นละ สิบ บาทนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ หากเราขายของบนแพลตฟอร์มต่างๆ แน่นอนว่ามันก็มีต้นทุนที่จะต้องนำมาคิดด้วย เพราะแต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีการคิดค่าธรรมเนียมที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็มีหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าธรรมเนียมการขายนะครับ ค่าธรรมเนียมการชำระเงิน ค่าบริการเสริมต่างๆ ซึ่งตรงนี้ได้แก่พวกโปรโมชั่นที่เกี่ยวข้อง เช่น โปรแกรมส่งฟรีนะครับ โปรแกรมการมีเงินคืน เพื่อให้ได้โอกาสในการเพิ่มยอดขายของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านี้นะครับก็ไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับหมวดหมู่ของสินค้าและบริการของเรา ตลอดจนความต้องการในการเข้าร่วมโปรแกรมเหล่านั้นด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากเราเข้าร่วมเราก็เสีย ถ้าหากเราไม่เข้าร่วมเราก็ไม่เสียนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายนะครับ อันนี้คือต้นทุนของเราที่เราจะต้องนำมารวมกับราคาขายสินค้าของเราด้วยครับ และสุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของภาษีนะครับ ภาษีเนี่ยถือเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งที่เราต้องนำมาคิดคำนวณด้วย โดยเฉพาะหากเราทำธุรกิจและมีการจดภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ หรือว่า แวต นั่นเอง ยอดขายที่ได้นะครับต้องนำมาถอด แวต แล้วนำส่งสรรพากร เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราตั้งราคาเท่าเดิมนะครับ แปลว่าเราก็จะมีกำไรที่ลดลง และถ้าหากเราบวกราคาเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ต้องกลับมาดูด้วยนะครับ ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งแล้วเนี่ยราคาของเราเนี่ยยังสามารถแข่งขันได้อยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเอามาคิดคำนึงถึงด้วยนะครับ โดยรวมนะครับการตั้งราคาขายของออนไลน์นะครับ โดยการบวกกำไรเข้าไปจากต้นทุนนะครับ เราต้องพยายามเข้าใจครับว่าต้นทุนของเรานั้นมีอะไรบ้าง มีทั้งต้นทุนสินค้านะครับ ต้นทุนแฝง รวมถึงต้นทุนแพลตฟอร์ม แล้วก็เรื่องภาษีที่เราต้องมาคิดคำนึงถึงด้วยนะครับ เราอาจจะนำมาคิดเป็นตัวเลขประมาณประมาณง่ายๆ อย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเรามีสินค้านะครับ เรามีต้นทุนในการรับมาอยู่ประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วเรามีค่าอุปกรณ์การแพ็คของต่างๆ อีกประมาณ สามสิบ บาท แล้วเราก็คิดแล้วครับว่าต้นทุนแฝงของเรานะครับตกเฉลี่ยต่อชิ้นแล้วก็ประมาณ สามสิบ บาทนะครับ รวมถึงเราขายของบนแพลตฟอร์มนะครับ เราก็คิดแล้วว่าต้นทุนของเราเนี่ยต่อชิ้นอาจจะตกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า บาท แล้วเรายังคิดคำนึงถึงเรื่องของภาษีด้วยนะครับ อีกประมาณชิ้นละ ห้าสิบห้า บาท โดยรวมนะครับเราก็จะได้ต้นทุนของสินค้าของเราทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ บาท เราก็เอา หกร้อยเจ็ดสิบ บาทของเราเนี่ยมาตั้งนะครับ บวกกับกำไรที่เราคาดว่าเราอยากจะได้นะครับที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอคูณไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับ พอเราบวกต้นทุนเข้าไปนะครับ ราคาขายเราก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย นิดๆ ซึ่งเราอาจจะตั้งราคานะครับ โดยการปัดเศษลงนิดหน่อย ให้ราคาดูน่ารัก ตั้งราคาสักประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราคิดต้นทุนได้ครอบคลุมนะครับ จะทำให้เราตั้งราคาสินค้าได้อย่างเหมาะสมนะครับ รวมถึงเรายังพอทราบด้วยว่าเราจะสามารถลดราคาทำโปรโมชั่นได้อีกเท่าไหร่ ซึ่งจะทำให้เราไม่ขาดทุนนะครับ แต่บางคนอาจจะบอกว่า อ้าว แล้วสินค้าของเราล่ะ มันเหมือนเหมือนกับคู่แข่งเลย แต่คู่แข่งเนี่ยตั้งราคาถูกกว่าเราค่อนข้างเยอะ เราจะทำยังไงดี ก็ต้องกลับมาประเมินตัวเองครับ ในเมื่อเราทราบแล้วว่าต้นทุนของเรามีอยู่ประมาณนี้นะ เราทราบต้นทุนของเราอย่างดี ถ้าเราสามารถลดราคานะครับให้เท่ากับคู่แข่งได้ เรายังสามารถทำกำไรได้อยู่ไหม ถ้าได้ก็โอเคครับ แต่ถ้าไม่ได้ครับก็เชื่อว่าร้านค้าอื่นๆ ก็คงจะคล้ายๆกับเรา เขาอาจจะยอมเฉือนกำไรลงนะครับ โดยมีกำไรบางมากนะครับ หรือว่าไม่กำไรเลย ทีนี้คำแนะนำล่ะควรทำยังไงดี หนึ่ง ครับ สู้ต่อนะครับ เราอาจจะไม่ได้สู้ด้วยการลดราคานะครับ แต่ว่าเรามาเพิ่มคุณค่าของสินค้าของเรา ด้วยการให้บริการที่ประทับใจแพ็คของได้ดีกว่า ส่งสินค้าได้เร็วกว่า หรือมีการรับประกันสินค้านะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ สองครับ ถอยครับ ถ้าเราสู้ไม่ไหวเราสามารถถอยได้นะครับ ดีกว่าทนทำไปแล้วเราก็ขาดทุนนะครับ เราอาจจะต้องลองมองครับว่าสินค้านี้อาจจะไม่เหมาะกับเรา เราอาจจะลองเปลี่ยนสินค้าไปเป็นสินค้าอย่างอื่นดู เป็นสินค้าที่มีคนขายน้อยนะครับ ไม่ค่อยมีคนขาย และทำให้เราสามารถตั้งราคาสินค้าได้ โดยที่ได้กำไรในระดับที่เราพึงพอใจครับ ทีนี้ครับ นอกเหนือจากเรื่องต้นทุนที่ทำให้เราตั้งราคาได้แบบไม่ขาดทุนแล้วนะครับ เรายังมีเทคนิคอื่นๆเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับ ที่จะมาช่วยให้เราตั้งราคาให้โดนใจเพิ่มเติมได้ นั่นก็คือ หนึ่ง ตั้งราคาให้ลงท้ายด้วยเลขเก้าครับ เพราะโดยธรรมชาตินะครับ ความรู้สึกของคนซื้อนะครับ จะรู้สึกว่าของที่ลงท้ายด้วยเลขเก้านั้นจะถูกกว่านะครับ เช่น ถ้าเราเปรียบเทียบ ยี่สิบเก้า บาทกับ สามสิบ บาท คนจะรู้สึกว่า เฮ้ย ยี่สิบเก้า บาท ไม่ถึง สามสิบ บาทนะ เพราะฉะนั้นคนก็จะมีโอกาสซื้อมากกว่านะครับ หรือว่าเรียกว่าเป็นราคาที่ดึงดูดผู้ซื้อได้มากกว่านั่นเอง สอง ตั้งราคาแบบแยกค่าส่ง โดยเฉพาะถ้าเราขายสินค้าบนแพลตฟอร์มนะครับออนไลน์ต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้าเราตั้งราคาสินค้าแบบแยกค่าส่งนะครับ เวลาคนค้นหาสินค้าของเรานะครับ เขาจะค้นหาจากราคา โอกาสที่จะค้นหาสินค้าเราเจอก่อนนะครับ ก็มีโอกาสที่มากกว่า สาม ตั้งราคาแบบจับคู่ได้ส่วนลดนะครับ การตั้งราคาแบบนี้นะครับ ก็ดึงดูดผู้ซื้อได้ดีเช่นเดียวกัน เพราะว่าการที่เราแลกส่วนลดบางอย่างนะครับ เพียงเล็กน้อย แต่ว่าสามารถดึงดูดให้คนเนี่ยซื้อสินค้าเราเพิ่มขึ้นได้นะครับ ก็อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียว สี่ ตั้งราคา สาม ระดับ การตั้งราคา สาม ระดับนี้นะครับ ก็คือการนำเสนอราคาให้ผู้ซื้อสามารถเปรียบเทียบได้โดยง่ายนะครับ แล้วก็มีโอกาสเลือกสิ่งที่ผู้ซื้อคิดว่าคุ้มค่ามากที่สุด เช่น ถ้าเราขายกระเป๋านะครับ สาม ขนาดเล็กกลางใหญ่นะครับ โดยเราทราบต้นทุนของเราดีนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราขายขนาดใหญ่เนี่ยเรามีโอกาสทำกำไรได้เยอะกว่า เพราะฉะนั้นการตั้งราคาของเรานะครับ เราอาจจะตั้งราคาให้ขนาดกลางเนี่ยมีราคาใกล้เคียงกับสินค้าขนาดใหญ่ ในมุมคนซื้อเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าฉันเพิ่มเงินอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะ ฉันจะได้สินค้าขนาดใหญ่ ซึ่งในมุมคนซื้อนั้นรู้สึกคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น เราก็จะสามารถขายสินค้าขนาดใหญ่เนี่ยได้จำนวนมากขึ้น และนั่นก็สะท้อนกลับมาที่โอกาสในการสร้างกำไรได้มากขึ้นเช่นเดียวกันครับ และนี่ครับคือเทคนิคการตั้งราคาสินค้าให้เหมาะสมและไม่ขาดทุนครับ แต่ทั้งนี้นะครับก็มีข้อสังเกตนะครับเราก็อย่าลืมเปรียบเทียบกับคู่แข่งด้วย ว่าในท้องตลาดเขามีการตั้งราคากันอย่างไรนะครับ เพื่อให้ราคาของเรานั้นไม่สูงหรือต่ำจากราคาตลาดจนเกินไปครับ ในตอนหน้านะครับเราก็จะมาชวนคุยกันต่อนะครับในเรื่องของสต็อกสินค้านะครับว่าเราจะบริหารจัดการคลังสินค้าของเราอย่างไร ให้ทุนไม่จมและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ และหากท่านใดนะครับต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดตามได้ที่ Shopee นะครับมีการจัดอบรมออนไลน์ทุกเดือนนะครับรวมถึงสามารถติดตามข้อมูลได้ที่ศูนย์การเรียนรู้ผู้ขายของ Shopee นะครับและหากต้องการความรู้และแนวคิดในการทำธุรกิจนะครับสามารถติดตามได้ที่ห้องเรียนผู้ประกอบการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับ